นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ามันอัลละกอตะมีมะตันฟะกอดอัชรอกใครก็ตามที่แขวนเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่เขาได้ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แล้วนี่คือประโยคสตอรี่พี่น้องเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าท่านนบีพูดเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการเตือนสติคนที่มาให้สัตยาบันแก่ท่านนบีท่านนบีรับแค่9ท่านอีกท่านหนึ่งไม่รับเพราะเนื่องจากว่ามีเครื่องรางของขลังใครก็ตามที่แขวนเครื่องรางของขลังเท่ากับว่าเขานั้นได้ตั้งภาคีแล้วสายรายงานนี้พี่น้องผู้ที่มีหมานเป็นสายรายงานที่ถูกต้องอยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามอะห์มัดรหัสหะดีษ17422และในหนังสืออันตอบรอนีหนังสือกิตาบุตกะบีรเล่มที่18หน้าที่885ท่านฮากิมก็ได้บรรจุหะดีษบทนี้อยู่ในหนังสือ7512เป็นสายรายงานของท่านยาซีดบินอบีมังซูดและก็รายงานจากท่านดูไคนอันฮะจรีรายงานจากท่านอุกบะห์บินอามิดอันจุฮานีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมีสายรายงานที่เมากูฟหยุดอยู่ที่ท่านอุกบะห์บินอามิดท่านอุกบะห์บินอามิดท่านได้พูดถึงในเรื่องของเครื่องรางของขลังท่านได้กล่าวว่าอินนะฮาไอนามาวูดิอัตมินันอิงซานฟาอินนะเมาดีอาฮาชิรกุนท่านอุกบะห์บินอามิดท่านได้กล่าวว่าไม่ว่าเครื่องรางของขลังนั้นจะถูกวางณที่ใดแท้จริงที่แห่งนั้นมันคือการตั้งภาคี อยู่ในหนังสืออันจามิอะลิอิบนีวะฮบิน หน้าที่665ประโยคต่อมาพี่น้องฟะกอดอัชรอกหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การแขวนเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีหมานบางครั้งการแขวนอาจจะอยู่ในระดับของการตั้งภาคีเล็ก หรือจะอยู่ในระดับของการตั้งภาคีใหญ่ขึ้นอยู่กับหลักความเชื่อของผู้ที่แขวนดังที่เรานั้นได้อธิบายในคราวก่อนนั่นก็คือใครที่เชื่อว่าการแขวนเครื่องรางของขลังนี้มันให้คุณและให้โทษด้วยกับตัวของมันเองปราศจากอัลลอฮ์เท่ากับว่าเขานั้นได้ตั้งภาคีใหญ่แต่ถ้าหากว่าเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เครื่องรางของขลังนี้มันมีอิทธิฤทธิ์ให้คุณและให้โทษ ทั้งๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทรงกำหนด เท่ากับว่าเขานั้นได้ตั้งภาคีเล็กพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์ ในหะดีษต่อมาเราก็จะมาพูดถึง ถ้อยคำของบรรดานักวิชาการซะลัฟในการเข้าใจโองการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในการทบทวนทั้งตัวของกระผมเองแล้วก็ผู้ฟังหวังว่าเป็นประโยชน์ในการ เติมเต็มซึ่งกันและกันและอะไรก็ตามที่เป็นการผิดพลาดก็ถือว่าเป็นการทบทวนตัวของกระผมเองแล้วก็ผู้รับฟังก็มีโอกาสในการศึกษาเพิ่มเติมจากครูบาอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านก็ขอจากลาด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์